แต่อย่างที่บอกนะครับ
ยังไงครับพี่
จริง ๆ แล้วเนี่ยตัวละครหมอกิจก็เหมือนกันครับ
ครับ
ถ้ามาร์คไม่จีบเนี่ย มาร์คก็รักอยู่ดีแหละครับ
อ๋อซึ่งอันนี้ก็คือแค่พูดถึงในเรื่องของซีรีส์
ปูเข้าเพลงครับ
โอเคครับ
อันนี้เพลงต่อไปคือถูกแล้วใช่ไหมพี่
ถูกแล้ว
ถูกแล้วอันนี้ของจริงแล้ว
โอเคครับ
มา ช่วยกันร้องนะครับ
บอกตัวเองอยู่ทุกครั้ง จะหวังอะไร ให้มากมา
ดังอีกดังอีกดังอีก
ย จะวิ่งตาม ยังไม่ถึงไม่ใช่เหรอ
เขาร้องมั่วมากร้องมั่วมาก
ก็คง แค่บวงสงใจเย็นใจเย็นใจเย็น บอกตัวเองหยุดได้แล้วจะทำร้ายตัวเองถึงเมื่อไหร
ผมผิดใช่ไหม
ผมถูก ไม่รักก็คือไม่รักไง ไม่เข้าใจ อะไร
มาแล้วมาแล้ว
ตรงไหน เธอเขาจะ รักยืนเฉยๆเขาก็รัก เธอเขาจะรักไม่ต้องทักเขาก็ทัก เจ็บพอแล้วก็พักดีกว่า อย่าไปเสียน้ำตา อีกเลย เธอเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักเธอเขาจะรักไม่ต้องทักเขาก็ทัก เหนื่อยพอแล้วก็พักดีกว่า อย่าไปวิ่งตามคนที่เขา ไม่เคยรักเรา
ใครเหนื่อยกับความรักขอเสียงหน่อยเร็ว
บอกตัวเองตื่นได้แล้วเอาลุกกันลุกลุก
ขอเวอร์ชันขอเวอร์ชันขอเวอร์ชันแบบว่าลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อย
ลุก ถึงเมื่อไร ไม่รักก็คือไม่รักไง ไม่เข้าใจ อะไรตรงไหน เธอเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก เธอเขาจะรักไม่ต้องทักเขาก็ทัก เธอพอแล้วก็พักดีกว่า อย่าไปเสียน้ำตา อีกเลยเธอเขาจะ รักยืนเฉยๆเขาก็รักเธอเขาจะ รักไม่ต้องทักเขาก็ทัก เธอพอแล้วก็พักดีกว่า อย่าไป วิ่งตามคนที่เขา ไม่เคยรักเรา
ขอเสียงให้พวกเราดังๆได้ไหมครับ
เหนื่อยพอแล้วก็พักดีกว่า อย่าไปวิ่งตามคนที่เขา ไม่เคยรัก
ขอเสียงตบมือให้กับตัวเองนะครับผม
โอ้สุดยอด เมื่อกี้มีคน